วันนี้มีแมตช์สุดเร้าใจมาฝากแฟนบอลทุกท่าน เตรียมสัมผัสแมตช์แห่งศักดิ์ศรีเชลซีปะทะลิเวอร์พูลสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ เดินทาง 1-6 พฤษภาคมนี้ รับจำนวนจำกัดเพียง 20 ท่านเท่านั้น ในราคาพิเศษ 135,900 บาท รวมทุกค่าใช้จ่ายแล้ว สนใจจองหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อ Triple Boys Travel ได้เลยนะครับ ผมจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เอเย่นคอนเฟิร์มหงแดงสนอัลวาเรสมานานแล้ว เฟอร์นันโด อิดาโกเอเย่นของจูเลียน อัลวาเรสกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาของแอตเลติโกมาดริดออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจนักเตะในความดูแลของตนมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้ว ส่วนเรื่องอนาคตในฤดูกาลหน้ายังไม่สามารถให้คำตอบได้ หลังมีข่าวว่าหงแดงเตรียมเปิดฉากไล่ล่าตัวไปเสริมแนวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้ ดาวยิงในวัย 25 ปีนะครับ เริ่มสร้างชื่อเสียงกับริเวอร์เพลทในบ้านเกิดจากผลงานการจบสกอร์ที่เฉียบขาดและเทคนิคที่โดดเด่น จากนั้นก็ย้ายมาค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงตลาดเดือนมกราคมปี 2022 และภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กัวเดียล่านั้นอัลวาเรสพัฒนาฝีเท้าจนกลายเป็นกองหน้าระดับท็อปและสามารถลงเล่นได้หลากหลายบทบาทในแนวรุก ขณะเดียวกันแม้จะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ในทีมแมนซิตี้แต่อัลวาเรสก็มีบทบาทสำคัญในการเป็นตัวช่วยพลิกเกมและเป็นส่วนเติมเต็มในแนวรุกช่วยให้พลพรรคเรือใบสีฟ้าคว้าทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 อย่างไรก็ตามจากโอกาสการลงสนามที่จำกัดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำให้เกิดคำถามถึงอนาคตของเจ้าตัวมากมายก่อนที่สุดท้ายอัลวาเรสจะย้ายไปยังแอตเลติโกมาดริดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและกลายเป็นคีย์แมนในทีมของกุนซือดิเอโก ซิโมเน่ในทันที จากฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจของอัลวาเรสที่ซัดไปแล้วถึง 22 ประตูจากทั้งหมด 43 เกมรวมทุกรายการให้กับแอตเลติโกมาดริดในซีซั่นนี้ทำให้ลิเวอร์พูลที่กำลังมองหาหัวหอกรายใหม่สนใจที่จะคว้าตัวไปร่วมทีมโดยมีรายงานมาว่าหงแดงพร้อมที่จะใช้ดาร์วิน นูเญซกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยเป็นส่วนหนึ่งของข้อเสนอในสัญญานี้อีกด้วยล่าสุดอิเดโกยืนยันว่าลิเวอร์พูลสนใจอัลวาเรสตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วแต่การเจรจาไม่ประสบความสำเร็จโดยกล่าวว่าผมยืนยันว่าลิเวอร์พูลสนใจจูเลียนเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่สำหรับอนาคตของเขานี่ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่จะพูดถึงเรื่องนี้เนื่องจากจูเลียนกำลังแข่งขันในทัวร์นาเมนต์แมตช์สำคัญและมุ่งมั่นกับสิ่งเหล่านี้อย่างเต็มที่นอกจากอัลวาเรสแล้วนะครับลิเวอร์พูลก็ยังตกเป็นข่าวพัวพันกับกองหน้าหลายรายอาทิซาวเปโดของไบรตันเบนจามินเชสโกของไลป์ซิกและอเล็กซานเดอร์อิชักของนิวคาสเซิลด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะโอ้โหดาร์วิน นูเญซน่าจะไปแน่นอนแหละครับท่านผู้ชมมีแต่ข่าวซื้อกองหน้าเข้ามาใหม่นะฮะโอ้โห ด่วนลิเวอร์พูลทุ่มไม่อั้นเตรียมยื่นข้อเสนอสถิติสโมสรคว้าอัลวาเรซเสริมคม แม็คอลิสเตอร์ช่วยเกลี้ยกล่อมนูเนียสอาจเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอ ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับเตรียมสร้างความฮือฮาโดยการยื่นข้อเสนอสถิติสโมสรเพื่อคว้าตัวจูเลียนอัลวาเรซกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาจากแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทีมโดยมีอเล็กซิสแม็คอลิสเตอร์เพื่อนร่วมทีมชาติมีส่วนช่วยเกลี้ยกล่อมให้อัลวาเรซย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์นะครับ แม้ว่าหงส์แดงอาจจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้แต่อาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่เตรียมที่จะปรับปรุงทีมครั้งใหญ่โดยมีเป้าหมายหลักคือการเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าแบ็กซ้ายและกองกลาง เดิมทีลิเวอร์พูลนะครับมีความสนใจอเล็กซานเดอร์อิชักกองหน้านิวคาสเซิลแต่ด้วยค่าตัว150ล้านปอนด์ทำให้ลิเวอร์พูลต้องมองหาตัวเลือกอื่น จูเลียน อัลวาเรซซึ่งย้ายจากแมนซิตี้มาอยู่กับแอตเลติโกมาดริดด้วยค่าตัว95ล้านยูโรเมื่อฤดูกาลที่แล้วเป็นเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลโดยมีรายงานมาว่าหงส์แดงเคยพยายามคว้าตัวอัลวาเรซมาแล้วเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและได้มีการพูดคุยกับแมนซิตี้ถึงความเป็นไปได้ในการแลกตัวหลุยส์ ดิอาซแต่ไม่สามารถตกลงเรื่องค่าตัวกันได้ อัลวาเรซนะครับทำผลงานได้ดีกับแอตเลติโกมาดริดโดยยิงไปแล้วถึง22ลูกและอีก5แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ และลิเวอร์พูลก็ยังคงให้ความสนใจเขาอย่างจริงจัง รายงานจากแอนฟิลด์วัตนะครับระบุว่าลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนอสถิติสโมสรเพื่อคว้าตัวอัลวาเรซซึ่งคาดว่าจะมีมูลค่ามากกว่า100ล้านปอนด์ซึ่งสถิติเดิมคือเวอร์จิล ฟานไดค์75ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามหงส์แดงมองว่าอัลวาเรซเป็นผู้เล่นที่เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของการทำทีมอาร์เนอร์ สล็อตเนื่องจากเขามีความสามารถในการสร้างสรรค์เกมทำประตูและมีส่วนร่วมกับเกมสูง นอกจากนี้แล้วนะครับอเล็กซิส แม็คลิสเตอร์เพื่อนร่วมทีมชาติอาร์เจนตินายังได้พยายามเกลี้ยกล่อมอัลวาเรซให้ย้ายมาลิเวอร์พูลอีกด้วย หากแอตเลติโกมาดริดต้องการค่าตัวอัลวาเรซสูงเกินไปลิเวอร์พูลก็มีแผนสำรองโดยอาจจะเสนอดาร์วิน นูเญซหรือดิโก้ โชต้าเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอเนื่องจากดิโก้ ซิโมเน่ผู้จัดการทีมแอตเลติโกมาดริดชื่นชอบนูเญซเป็นอย่างมากนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะครับลิเวอร์พูลจะยอมปล่อยนูเญซก็ต่อเมื่อแอตเลติโกมาดริดประเมินค่าตัวเขาอย่างเหมาะสมโดยหงส์แดงเชื่อว่าพวกเขาสามารถขายนูเญซให้กับสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียได้ในราคาใกล้เคียงถึง80ล้านปอนด์เนื่องจากอัลนาเซอร์เคยให้ความสนใจนูเญซเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะฮะ เดี๋ยวนี้ต้องติดตามหนักๆเลยนะฮะแสดงว่าสนใจจริงๆนะครับสำหรับฮูเลียน อัลวาเรซนะครับโดยแหล่งข่าวแอนฟิลด์วอตบอกว่าฮูเลียน อัลวาเรซเนี่ยเป็นจิ๊กซอว์สำคัญเลยนะครับสำหรับอาร์เนอร์ สล็อตในฤดูกาลหน้านะฮะอันนี้ต้องจับตาแล้วก็ติดตามกันให้ดีๆนะครับเบาแล้วก็ขนคิงลูกงาบงาบ ลิเวอร์พูลพบนิวคาสเซิลตำนานสาลิกาดงและวิธีหักปีกหงส์ กลยุทธ์สยบหงส์แดงคริสวอตเดลนะครับอดีตปีกทีมนิวคาสเซิลออกปากชี้แนะเอ็ดดี้ฮาวกุนซือเดอะแม็กพายถึงกลยุทธ์การสยบลิเวอร์พูลในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพวันอาทิตย์นี้ นิวคาสเซิลมีเกมสำคัญรออยู่ที่เวมบลีย์โดยพวกเขาไม่ได้แชมป์รายการใหญ่มานานถึง 70 ปี แต่ต้องเผชิญหน้ากับลิเวอร์พูลจากฝูงพรีเมียร์ลีกที่เพิ่งอกหักมาจากการตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ตามหนังสือนะครับหงแดงถูกยกให้มีโอกาสชิงแชมป์สูงกว่าทีมอีสานขณะที่วอสโด กระตุ้นให้อดีตสโมสรเล่นในสไตล์ที่ถนัดก็คือบุกแหลกแทนที่จะตั้งรับโดยเขาเชื่อว่าจะเป็นวิธีหักปีกหงแดงได้ ผมอยากเห็นนิวคาสเซิลทำลายอาถรรพ์และผมมองว่าพวกเขาจะทำได้โดยปราศจากความกลัวและเล่นเกมรุกอย่างน่าตื่นเต้นตามสไตล์ที่มีชื่อเสียงของสโมสรอดีตดาวดังทีมชาติอังกฤษเอ่ยกับเดอะซันเมื่อวันที่ 15 มีนาคม สำหรับผมพวกเขาจำเป็นจะต้องกล้าเพราะนิวคาสเซิลเล่นได้ดีที่สุดด้วยการบุกและเมื่อพวกเขาพยายามเปลี่ยนแนวทางซึ่งลดความน่าตื่นเต้นลงไปมันไม่เหมาะกับพวกเขาดังนั้นนิวคาสเซิลต้องกดดันลิเวอร์พูลเพื่อชิงนำหน้าอย่างรวดเร็วและต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อรักษาสกอร์มันจะทำให้แฟนๆตะโกนก้องสิ่งสุดท้ายที่พวกเขาอยากเห็นคือนิวคาสเซิลจอดรถบัสที่เวมบลีย์พวกเขาไม่ต้องการเห็นฟุตบอลที่น่าเบื่อพวกเขาชอบสกอร์ 4-3 มันเป็นแนวทางของนิวคาสเซิลอดีตปีกจอมลีลาในวัย 64 ปีเสริมอีกว่าเขาเชื่อว่าอเล็กซานเดอร์อิซักจะเป็นฮีโร่ของทีมได้ นิวคาสเซิลต้องโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมเพื่อชนะแต่ผมคิดว่าอิซักสามารถสร้างความแตกต่างได้เขาแสดงให้เห็นหลายครั้งแล้วว่าเขาสามารถเก็บบอลระยะ 40 หลาหน้าปากประตูได้และลุยขึ้นมาคนเดียวเพื่อยิงประตูมันเป็นเพราะเขามีความเร็วและความสามารถในการเลี้ยงบอลซึ่งทำให้เขาเหมาะกับนิวคาสเซิลเป็นอย่างมาก ลิเวอร์พูลจะอ่อนล้ามาจากเกมกับเปแอสเชแต่พวกเขาแสดงเห็นในตอนที่ชนะแมนซิตี้เดือนก่อนอาร์เนอ สล็อตมีแทคติกที่ดีทุกคนคาดว่าลิเวอร์พูลจะบุกแต่พวกเขามีสไตล์การเล่นแบบอื่นด้วย และพวกเขามีโมซาลาห์ซึ่งดีขึ้นเรื่อยๆแม้อายุจะมากขึ้นเพราะเขามีเซนส์พาตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ติโนลิฟลาเมนโตจะต้องมีเกมที่ดีที่สุดนัดหนึ่งในชีวิตของเขาเพื่อทำให้แน่ใจได้ว่าเขาจะไม่โดนลิเวอร์พูลสร้างความเสียหาย ลิเวอร์พูลพบนิวคาสเซิลโกใครดีค่า11ตัวจริงหงฟัดสาลิกาดงและนัดชิงคาราบาว ลุ้นป้องกันแชมป์ ค่ำคืนวันอาทิตย์นี้นะครับหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับจากฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีคิวป้องกันแชมป์คาราบาวคัพ ในเกมรอบชิงชนะเลิศจะดวลกับนิวคาสเซิลที่สังเวียนแข้งเวมบลีย์สเตเดียมและนี่คือชุด 11 ผู้เล่นตัวจริงที่กุนซืออาร์เนอร์สล็อตน่าจะเลือกใช้ดวลกับทีมของเอ็ดดี้ฮาวซึ่งคงปรับไม่กี่ตำแหน่งจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัด 2 ที่เปิดบ้านแพ้ดวลจุดโทษต่อปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อวันอังคารที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ เราเริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูคาดว่าจะเป็นเควินเคลเลเฮอร์อลิสันเบเกอร์เป็นโกมือหนึ่งของทีมแต่สล็อตเลือกใช้เคลเลเฮอร์เป็นหลักในถ้วยใบนี้ดังนั้นคงไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์อะไรหากนายทวารชาวไอริชในวัย 26 ปีได้โอกาสลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริง แผงแบ็กโฟร์จะประกอบไปด้วยจาเรลคอนซา อิบเรมโกนาเต้ เวอร์จิล ฟันไดแอนดรูโรเบอร์สัน คอนซาได้สตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็คขวาแน่นอนแทนเทนอเล็กซานเดอร์โนที่เจ็บจากเกมเมื่อวันอังคารส่วนโกนาเต้เจ็บจากเกมดังกล่าวเช่นกันแต่ไม่น่ามีปัญหาสำหรับเกมนี้โดยเจ้าตัวจะยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กจับคู่กับเวอร์จิล ฟันไดเหมือนเคยเช่นเดียวกันกับโรเบอร์สันในตำแหน่งแบ็กซ้าย คู่กลางรับ ไลอันกาเฟนแบกอเล็กซิสแม็กอลิเซอร์เมื่อทั้งสองพร้อมลุยนะครับยังไงก็ขาดไม่ได้ในเกมสำคัญแบบนี้สล็อตไม่ปรับแน่นอน 3 ตัวรุก โมเมดซาลาโดมินิกโซบอสไลน์โคดี้กัปโปน่าจะมีการปรับด้านซ้ายนะครับโดยกัปโปจะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงส่วนด้านขวากับตรงกลางเป็นซาลากับโซบอสไลน์เหมือนเดิม หน้าเป้าเป็นลุยส์ดีอาร์ตน่าจะเป็นอีกครั้งที่ดีอาร์ตรับบทเป็นกองหน้าตัวเป้าเพราะดีโกโชต้าไร้อย่างปืนฝืนเหลือเกินยามลงเป็นตัวจริงนะครับ นี่คือคาดการ line up ของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ พบกับนิวคาสเซิลแฟนๆห้ามลืมนะครับตามลาประเทศไทย 5 ทุ่มครึ่งในค่ำคืนนี้นะครับ ด่วนลิเวอร์พูลเตรียมขายนูนเยสหวังระดมทุนเสริมทัพซัมเมอร์นี้ หงแดงเปิดโอกาสปล่อยดาวยิงหากได้ข้อเสนองามๆหลังเคยปฏิเสธอัลอิลัดมาแล้ว ลิเวอร์พูลนะครับกำลังเตรียมแผนขายครั้งใหญ่ดาร์วิน นูเญซในช่วงตลาดการขายนักเตะซัมเมอร์นี้เพื่อระดมทุนสำหรับการเสริมทัพครั้งสำคัญโดยหงแดงพร้อมพิจารณาข้อเสนอหากได้ตัวเลขที่น่าพอใจ ย้อนกลับไปในเดือนมกราคมนะครับแอนฟิลด์วอตได้รายงานข่าวสุด exclusive ว่าลิเวอร์พูลได้รับข้อเสนอก้อนโตจากอัลอิลัดทีมดังจากลีกซาอุดิอาระเบียเพื่อขอซื้อนูนเยสแต่หงแดงได้ปฏิเสธไป แม้ว่าข้อเสนอประมาณ 75 ล้านปอนด์จะดูน่าสนใจแต่ลิเวอร์พูลมองว่ายังไม่เพียงพอ และต้องการค่าตัวที่ใกล้เคียง 85 ล้านปอนด์หากจะปล่อยนูนเยสออกจากทีม ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลปฏิเสธข้อเสนอในช่วงกลางฤดูกาลคือสโมสรไม่ต้องการปล่อยนูนเยสในช่วงเวลาดังกล่าวเพราะเกรงว่าจะไม่สามารถหาตัวแทนที่เหมาะสมได้ทันและนักเตะใหม่ต้องใช้เวลาในการปรับตัว นอกจากนี้ปัญหาการบาดเจ็บของดิโกโจต้าก็ทำให้ลิเวอร์พูลต้องพึ่งพานูนเยสในฐานะกองหน้าตัวเป้าเพียงคนเดียวดังนั้นการปล่อยตัวเขาในช่วงกลางฤดูกาลนั้นจึงดูไม่สมเหตุสมผล แต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์อาจเปลี่ยนแปลงในช่วงซัมเมอร์นี้แอนฟิลด์วอทได้รับข้อมูลว่าลิเวอร์พูลยังคงเปิดโอกาสในการขายนูนเยสและมองว่าการปล่อยเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของการปรับปรุงแนวรุกครั้งใหญ่ของทีม โดยแหล่งข่าวจาก 365 สกอร์ได้ยืนยันในเรื่องนี้โดยกล่าวว่าในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะครั้งล่าสุดโดยเฉพาะเดือนมกราคมเราได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการจากอัลฮิลาลเพื่อขอซื้อนูนเยสแต่ลิเวอร์พูลยืนยันตั้งแต่แรกว่านักเตะไม่ได้มีไว้ขาย ปัจจุบันนะครับลิเวอร์พูลยังไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการอีกจากสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียเพื่อขอซื้อนูนเยสในช่วงซัมเมอร์นี้และยืนยันว่าสโมสรไม่ทราบถึงความสนใจอย่างเป็นทางการในขณะนี้ แต่แหล่งข่าวเดิมยังยืนยันว่าลิเวอร์พูลเปิดโอกาสในการขายนูนเยสในช่วงปลายปีนี้ไม่มีอะไรที่จะขัดขวางเราจากการพิจารณาขายนูนเยสในช่วงซัมเมอร์แต่ขึ้นอยู่กับขนาดของข้อเสนอที่ได้รับ ไม่มีค่าสัญญาในสัญญาของนูนเยสและเรายังไม่ได้กำหนดราคาขายอย่างเป็นทางการ ข้อมูลนี้สอดคล้องกับความสนใจของเราอัลฮิลาลเคยพยายามเซ็นสัญญากับนูนเยสและอาจจะกลับมายื่นข้อเสนออีกครั้งก่อนการแข่งขันฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ เราไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะยื่นข้อเสนอ 75 ล้านปอนด์อีกหรือไม่แต่ลิเวอร์พูลหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นการขายด้วยตัวเลขดังกล่าวจะช่วยระดมทุนสำหรับการเสริมทัพครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ หากข้อเสนอดังกล่าวเข้ามาที่ลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะขาย เห็นต่างเคล้าฟันธงหงแดงรั้ง3แข้งหลักไม่ได้เลยแม้แต่รายเดียวปีเตอร์คลาวนะครับอดีตกองหน้าร่างโยงหุ่นเสาโทรเลขของลิเวอร์พูลแสดงความคิดเห็นว่าพลพรรคหงแดงจะไม่สามารถรั้ง3นักเตะโคสกันอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์โมเมดซาลาห์และเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนไว้ได้เลยแม้แต่คนเดียวอเล็กซานเดอร์โนนะครับกำลังได้รับความสนใจจากเรอัลมาดริดอย่างใกล้ชิดส่วนอนาคตของฟานไดค์และซาลาห์ยังคงไม่แน่นอนแม้ว่าพวกเขาทั้งคู่จะออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสาธารณชนว่าต้องการอยู่ต่อที่แอนฟิลด์ต่อไปก็ตาม ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ร็อบบี้ฟาวเลอร์ตำนานหัวหอกลิเวอร์พูลออกมาให้สัมภาษณ์ชื่อว่าฟานไดค์และซาร่าได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการเนื่องจากอาจส่งผลให้แข้งอีกรายอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนตกอยู่ในความกดดัน อย่างไรก็ตามในมุมมองของคลาวก็เชื่อว่าฟานไดค์และซาร่ายังไม่ได้ต่อสัญญาตามที่ฟาวเลอร์กล่าวอ้างโดยระบุว่าผมอยากจะพูดถึงข่าวลือที่ว่าฟานไดค์กับซาร่าอาจจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กันไปแล้วแต่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเทนต์ซึ่งมีข่าวลือมากมายที่พวกเขาตกลงกันได้แล้วแต่ไม่อยากประกาศให้ทราบผมคิดว่านั่นคือข่าวลือและในกรณีเทนต์อเล็กซานเดอร์โนที่จะย้ายไปเรอัลมาดริดก็มีโอกาสมากกว่าที่ซาร่าและฟานไดค์จะอยู่ต่อมันอาจจะยากในช่วงท้ายฤดูกาลเพราะเห็นได้ชัดว่าพวกเขากำลังจะย้ายออกไปผมไม่รู้หรอกถ้าเป็นข้อตกลงที่เสร็จสิ้นแล้วก็ควรที่จะประกาศออกมาคุณก็ไม่ควรเก็บเป็นความลับโดยเฉพาะในเมืองอย่างลิเวอร์พูลที่ทุกคนอยากรู้ถ้าคุณเซ็นสัญญาไปแล้วก็ไม่มีทางที่คุณจะเก็บมันเป็นความลับได้ อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของผู้เล่นหลักทั้ง 3 คนนี้ แต่ปัจจุบันลิเวอร์พูลก็ยังคงรักษาตำแหน่งจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกไว้ได้อย่างเหนียวแน่น โดยมีคะแนนนำห่างทีมตามอย่างอาร์เซนอลมากถึงสบายๆ 15 คะแนน และอาจคว้าถ้วยรางวัลภายในประเทศได้ หากสามารถเอาชนะนิวคาสเซิลที่สนามเวมบลีย์ในนัดชิงคาราบาวคัพในวันอาทิตย์นี้ สล็อตต้องจำบทเรียนมูรินโญ่คว้าแชมป์คาราบาวคัพสร้างยุคทองของลิเวอร์พูล กุนซือหงแดงลุ้นแชมป์แรกเหมือนสเปเชียลวันเคยทำที่เชลซี อาร์เน สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลนะครับกำลังตั้งเป้าหมายคว้าแชมป์แรกกับหงแดงในศึกคาราบาวคัพวันอาทิตย์นี้ และเขาอาจจะต้องถอดแบบจากโชเซ่มูรินโญ่เพื่อสร้างความสำเร็จในถิ่นแอนฟิลด์ กุนซือชาวดัตช์นะครับหวังที่จะคว้าตัวรางวัลแรกนับตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งต่อจากเจอร์เก้นคล็อปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยจะนำหงแดงไปเผชิญหน้ากับนิวคาสเซิลที่สนามเวมบลีย์ แม้ว่าความฝันที่จะคว้าทริปเปิลแชมป์จะต้องจบลงหลังพ่ายปารีสแซงต์แชร์แมงแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าฤดูกาลแรกของสล็อตกับลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จอย่างมาก โดยแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษดูเหมือนจะใกล้เคียง และแชมป์แรกในดับเบิลแชมป์ก็สามารถเกิดขึ้นได้ในลอนดอนในวันนี้ เมื่อพิจารณาสล็อตถูกคาดการณ์ว่าจะพบกับความยากลำบากในการสานต่อจากเจอร์เก้นคล็อปการจบฤดูกาลด้วยการคว้าแชมป์ลีกจะเป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมกับการคุมทีมลิเวอร์พูลแต่การเพิ่มถ้วยคาราบาวคัพอาจหมายถึงสิ่งที่จะยิ่งใหญ่กว่า ที่จะตามมาเหมือนมูรินโญ่เคยทำ แชมป์แรกของอดีตกุนซือเชลซีโชเซ่มูรินโญ่ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เกิดขึ้นในรายการนี้เมื่อปี 2005 และวางรากฐานสำหรับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงของสิงห์บลูหลังจาก The Special One ประกาศศักดาในการเข้ามาคุมทีมในอังกฤษ เขาจำเป็นจะต้องพิสูจน์คำพูดด้วยถ้วยรางวัล และเขาคว้าโอกาสแรกที่ทำได้ แฟนๆลิเวอร์พูลนะครับคงจำได้ดีถึงการพ่ายแพ้ในช่วงต่อเวลาพิเศษที่คาร์ดิฟรวมถึงท่าทางที่ไม่เหมาะสมจากมูรินโญ่ในเวลานั้น ซึ่งเป็นการวางรากฐานไม่ใช่แค่สำหรับมูรินโญ่ข้างสนาม แต่ละช่วงเวลาที่เขาคุมทีมสิงห์บลู ก่อนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเชลซีชนะเพียง 1 จาก 4 เกมก่อนหน้า รวมถึงการตกรอบเอฟเอคัพโดยนิวคาสเซิล แต่การคว้าแชมป์ ลีกคัพเป็นจุดเริ่มต้นของการไม่แพ้ใคร 11 เกมติดต่อกันในลีกและคว้าแชมป์ลีกซึ่งพวกเขาป้องกันแชมป์ได้ในปีถัดมา ก่อนจะเริ่มเพิ่มลีกคัพและ FA คัพในปี 2007 วิธีการที่เราเป็นแชมป์มันไม่ง่ายเลย มูรินโญ่กล่าวถึงทีมของเขาในปี 2005 มันคือจิตใจความทะเยอทะยานและความปรารถนา เราพบกันครั้งแรกในเดือนกรกฎาคม และจากนั้นเราได้สร้างสิ่งที่พิเศษ คำพูดของมูริโญ่สอดคล้องกับสิ่งที่สล็อตพูดถึงผู้เล่นของเขาในฤดูกาลนี้ และดูเหมือนว่าเขาอาจจะเดินตามรอยเท้าของกุนซือชาวโปรตุเกสในฤดูกาลนี้แน่นอนว่าแฟนๆลิเวอร์พูลหวังว่าเขาจะอยู่กับทีมนานกว่ามูริโญ่ในการคุมทีมเชลซีครั้งแรกหรือครั้งที่ 2 แต่อดีตกุนซือเรอัลมาดริดและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แสดงเห็นแล้วว่าการคว้าแชมป์ลีกคัพสามารถกระตุ้นทีมได้ หากสล็อตทำตามได้ในวันอาทิตย์นี้มันก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของช่วงเวลาพิเศษสำหรับลิเวอร์พูล นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 16 มีนาคมนะครับ แฟนๆห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะครับลิเวอร์พูลของพวกเรามี คิวลงทำศึกนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพกับนิวคาสเซิลนะครับคืนนี้ 5 ทุ่มครึ่งนะครับส่วนแฟนท่านไหนนะครับที่อยากจะได้อรรถรสเพิ่มเติมนะครับหรืออยากจะร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปกับแอดมินเม้งจากช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับวันนี้แอดมินเม้งมีไลฟ์สดนะครับเราเชียร์ไปด้วยกันชูถ้วยไปด้วยกันนะครับแล้วก็พร้อมจวดไปด้วยกันนะครับไลฟ์สดนะครับเข้ารายการนะครับ 5 ทุ่มนะครับเจอกันสวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ